ทีฆายุโกโหตุ มหาราชา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงมีพระพรานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงเป็นร่มโพ ร่มไทร ของเหล่าพระสงฆ์นิกร ทุกหมู่เหล่า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางกิ่งแก้ว เสนีวงศ์ ณ อยุธยา อุปนายกสมาคม อาสาสมัครคุมประพฤติ กระทรวงยุติธรรม